สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft กันนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ในโหมดเอาชีวิตรอด ที่ โอ้ เกาะสวยดีนะ มีแต่เกาะทั้งนั้นเลย สุ่มมา โอเค เราจะไปเริ่มด้วยการตัดต้นไม้ครับ อะไรอ่ะ อ๋อ ตัดต้นไม้กันเลย อืม เออ บล็อกทรายกับบล็อกกับไอ้เนี่ยครับ เออ เขาเรียกนะ stick ข้างล่างตรงช่องเก็บของที่ผมเอามา คือผมได้ไปลองไอ้นี่มาแล้วนะครับ ไปตัดไปตัดอะไรมานิดหน่อย ก็เลยได้มา โอเค เริ่มมาด้วยการ craft ของกันเลย โอเค แล้วก็ craft อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ นี่ craft มาหนึ่งอัน แล้วก็อันนี้ เราจะรีบไปด้วยการ เออ นี่แล้วกัน ผมอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็ขออภัยด้วย โอเค ไปตัดต้นไม้กันก่อนเลย ช่วงแรกๆก็ตัดต้นไม้นะครับ <laughs> ผมเล่นเกมนี้ไม่ค่อยเก่ง ซื้อมาก็ <laughs> ก็ถือว่าเล่นได้ เคยเล่น พอมีความรู้อยู่มั่ง ไม่ได้เล่นเก่งแต่เล่นเป็นนะครับ นี่มาเลย ตอนนี้เราก็มีไม้สามสิบอันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ ว้าว เฮ้ย อะไรเนี่ย ว้าว มันคืออะไรอะ ว้าว โอเค ตอนนี้ก็ยัง ว้าว มันคืออะไรเนี่ย ว้าว ขอเพิ่มเสียงหน่อย เอ้ย ผมไม่เคยเห็นเลยนะ มันคืออะไรอะครับ ว้าว เฮ้ย ไอเทมใหม่เลย เอ้ย ไอเทมใหม่งั้นเหรอ อี ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ว้าว มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ ตั้งแต่อัปเดตมาเนี่ย เพิ่งเคยเห็น เฮ้ย เฮ้ย ต้องรีบอะ ที่ขุดได้ไหม ว้าว เฮ้ย เล่นมาตั้งนาน เพิ่งเคยเห็น มันอัปเดต เพิ่งอัปเดตมา มาเหรอ ผมไม่เคยเห็นเลยนะ ขุด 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 ไป ไป ขุด ขุด ไป ว้าว เฮ้ย มีงี้ด้วยเหรอ ไม่เคยเห็นมาก่อน นี่ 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 โอ้ เดี๋ยวผมขอลองก่อนนะครับ เผื่อขุดได้ เอ้ย เอามา เออ ผมก็ยอมรับนะครับ ผมเพิ่งซื้อมา เห็นเขาทำคลิปกัน ผมก็ซื้อมาตามเขาเลย อะไร ผมอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรสักหน่อยนะ เพราะผม อะไรอะ เอ้า เอ้า อะไรอะ เฮ้ย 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 อะไรอะ ว้าว มันมันมี damage ด้วย เฮ้ย item ใหม่ โอ้ขุดเลยเฟี้ยว ว้าว ขุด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  เริ่ม จากนั้นผมก็ได้มาแล้วครับก็ ไอ้บล็อกมันดูสวยดีนะ มันทำอะไรได้อะ นี่ดูดีมากเลย ไปสร้างบ้านด้วยบล็อกนี้ไหม ดูเท่เหมือนกันนะ เฮ้ยเอาเอาเอาสร้างบ้านสร้างบ้าน เฮ้ยสร้างบ้านบล็อกนี้เลย ว้าว สร้างสร้างเก็บเก็บเก็บสะสม มันหาได้จากไหนอ่ะ มันก็หายากเหมือนกันนะ หรือหรือมันต้องไงเนี่ย ยังไงอ่ะ ต้องหาไปอีกอาจจะมี drop แค่ที่นี่ที่เดียวก็ได้นะ หรือเปล่าวะ อ่ะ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  ว้าวบล็อกนี้ ที่เก็บสะสมไง ผมขอยอมรับนะผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเกม Minecraft เลย แต่ผมเล่นได้ แต่ก็พอรู้ว่า มันเล่นยังไงมั่งเดินยังไง ยังไง โอเคขุดขุดขุด ว้าวเฮ้ยมันเยอะมากเลย ว้าวผมผม อีเริ่มเริ่มแล้ว โอ้ได้มาสี่สามอันแล้ว เฮ้ย หายากปะเนี่ย เอาบล็อกอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยบั๊กเหรอ ทำไมมีหินแค่ครึ่งอันนะ อุ้ยเท่เฟี้ยว ขุดไว้เลย นี่อะไรนะ เฮ้ยผมไม่เคยเห็นมาก่อนมันมีงี้ด้วยเหรอ โอ้เกม Minecraft อ้าว ก็พังเลย นี่ พังก็ครับใหม่ เออมันมา แล้วก็ไม้ โอ้ที่ขุดไม้ มันมีเกาะไม้ไหม อาจจะมีก็ได้ เกาะไม้ไง ถ้าจำไม่ผิดผมไปดูมามันมีเกาะหนัง มีเกาะไม้ปะวะ เอ๊ะ เอ๊ะมีปะวะอาจจะมีก็ได้นะเกาะไม้ไง เบสิกสุดแล้วเกาะไม้ งั้นเราจะขุดหินเลยนะ แต่เกาะหินไม่มีผมจำได้ เฮ้ยแต่มันต้องมีเกาะไม้ดิ มันต้องมีมั้งไงเกาะไม้อ่ะ ขุดหินเลย วิสร้างบ้านไว้ใกล้ๆนี่ดีกว่า โอ้ได้ออกมาขุดได้เลยไง ขุดบล็อกนั้นต่อ ทำอะไรได้บ้างวะ เฮ้ย ก็ดูดีเหมือนกันนะ บล็อกสีแดงสดใสไง เฮ้ย สีแดงสดใสงั้นเหรอ อ่า นี่ ทำที่ขุดหิน ว้าว นี่ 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 นี่ไง ขุด ส่วนตอนที่ผมโหลดมามันไม่ใช่อย่างนี้นะครับ เห็นไหมที่มันเป็นรูปบวกอะตรงกลางอะที่ไว้เล็งอะ ตามจริงไม่ใช่อย่างนี้นะ ตอนผมโหลดมาปุ๊บมัน มันกดที่บล็อกเลยมันจะได้เลยอะ แต่นี้ผมไปปรับมา ไปดูใน YouTube มา มันปรับได้ ผมว่ามันใช้งานง่ายกว่า นี่ ว้าว ขุดเลย มันสร้างบ้านไง อ่ะ ดูเท่ดีด้วย จำไม่ผิด เกมนี้มันมี monster ด้วยใช่ไหม ที่ผมไปดูมา มันจะมี monster ด้วย มันจะมีซอมบี้ แมงมุม แล้วก็อะไรอีกมากมายนะ ก็เยอะน่าดูเลย โอ้ นี่ น่าสนุกดีนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลามืดแล้วนะครับ ก็ เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เราอาจจะตายที่นี่ก็ได้ ถ้าเกิดไม่ทำอะไรสักอย่าง เท่าที่ผมดูมา เนื่องจากผมก็เป็นคนชอบศึกษาอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ก็เป็นคลิปแรกผมด้วย ไม่อยากทำให้มันผิดพลาดเยอะ เราก็จะ ผมก็ไปดูอะไรมาเยอะเลย ถ้าจำไม่ผิดมันจะมี จะทำไม้ มันจะทำฐานได้นะ มันจะมีฐาน มันจะเก็บได้สองที่ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด จะมีให้เก็บสองที่ เอามาเผาอย่างเงี้ย เฮ้ย ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวอะไรวะ ไม่น่ากลัวว่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย จำผิดใช่ตัว ใช่ตัวที่ใช่ตัวที่มันต้องห้ามมองหน้าไหม ใช่ไหม นี่การศึกษาเป็นสิ่งที่ดีไง เด็กๆควรศึกษา ห้ามมองหน้า ห้ามมองหน้า ที่ แล้วก็เอา แล้วก็วิธีทำท็อต นี่ไงท็อต อื้อ ดำได้แล้ว นี่ไง ตัก แล้วก็ปักไว้เลย เพิ่มความสว่าง ว้าว นี่ปักเลย ปักดีหน้าปักอย่างนี้ อีผมจะทำบ้านตรงนี้ดีกว่านะ มันดูสวยงามกว่า และใกล้ตรงนั้นด้วย ผมยังไม่รู้นะมันไม่ทำอะไร แต่มันต้องทำอะไรได้สักอย่างมั้งแหละ สถาปัตยกรรมที่สวยมากเลย เอ้ยนานๆที เฮ้ยหรือมันไม่มีวะ หรือยังไง เฮ้ย เราอาจจะไม่ได้พบมันอีกเลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยลาวา เฮ้ยอุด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 ว้า อุดอุดอุด นี่ อุดเลย อุด อุดอุด อุดเนี่ยอุดแล้ว ไม่มีทางที่มันจะไหลออกมาได้แล้ว เออ ตกแต่งหน้าบ้านก่อน ว้าว โอเค งั้นผมขอตัดไปตอนที่สร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยเลยแล้วกันครับ เรานะครับก็ บ้านที่ดูสวยงามมากเลย ไม่มีบ้านอะไรวะนะ นี่มันตัวอะไรอ่ะ น่ากลัวว่ะ ทุบทุบ อะไรวะเอ้า เอ้าอะไรอ่ะ นี่มันตัวอะไรวะน่ะ มันระเบิดได้ด้วยเหรอ เอาลาวาไหลย้อย ไหลย้อนมาเลยย้อนแย้งมากเลย อีลาวา ตามหลักความเป็นจริงลาวามันไม่ควรจะเข้าใกล้นะ เราก็จะไม่ไปยุ่งกับมันเลยนั่นลาวาน้อยๆนะ เรามายุ่งกับของตัวเองดีกว่าก็ เอามาเลย แบบนี้ไม่ดูมันดูไม่ดีไง พอคมครบ โอเคเราก็มากันแล้วนะครับก็ปรับไปดูก็ดูดีขึ้นเยอะเลยนะ ดูโล่งมากเลย แถมอันนี้ก็ดูใหญ่มากเลยใหญ่ขึ้นเยอะเหมือนอันเก่านะตอนที่ผมก่อนยังไม่ปรับก็เป็นอย่างนั้นแหละ อือหือ ดูดี โอเคตรงนี้ก็จะเป็นที่วางของเราก็จะทำการสร้าง เออ มันมีประตูใช่ไหม ต้องมีประตูสิ นะหรือยังสร้างไม่ได้ ผมคงต้องไป ตัดไม้หน่อยละ อี ตรงนี้ฮวงจุ้ยดูดีมากเลยผมว่า ผมควรจะสร้างบ้านตรงนี้ เนี่ยดูดีมากเลย เนี่ยว้าว ต่อไปก็ทำอย่างนี้ เอาไม้มาแปรรูป แล้วก็สร้างประตูยังไงประตู สร้างได้ว้าว สร้างได้สามอันเลยแฮะ ทำยังไงดีอะ เนี่ย อย่างนี้ไหม อ้าว ดูเป็นบ้านกันเยอะเลย เราก็ต้องทำอะไรให้ดูเป็นบ้านหน่อย โดยการปักไฟไง กลับมาได้เห็นบ้านเราเลย ว้าว โอเคนะครับ แล้วก็ผมก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ เออ เป็นอะไรที่สนุกมากเลย ก็ครั้งแรกที่ผมมาเล่นก็ อืม ก็ได้เจออะไรก็ไม่รู้นะ น่าจะเป็นสถาปัตยกรรมโบราณใช่ไหม เดี๋ยว part หน้าผมจะลองขุดเข้าไปอีกนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ตอนนี้ก็สวัสดีครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ